เออสวัสดีครับวันนี้แท็กซี่เทวดานะครับก็โอ้ยร้อนเลยต้องเอาเงินมาพัดนะครับก็ มาเจอน้อง นะครับที่ทำงานอยู่ไทย ที บี เอส นะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องกุ๊กกันนะครับ เออน้อง สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ อ่ะน้องชื่ออะไรครับแนะนำตัวครับ
ผมปุ๊ครับก็
ครับ แล้ว
เป็นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็รู้ได้ยังไงอ่ะมา มาเจอรถพี่อ่ะ นัดนัดพี่มาสัมภาษณ์เนี่ย
ก็พอดีแหล่งข่าวให้ข้อมูลมานะครับ บอกว่ามาเจอเนี่ย มาเจอรถแท็กซี่แบบเนี้ยบริการดีมากนะครับ แล้วก็คือป่วยอยู่ แล้วก็ประเด็นคือ ไม่เสียตังค์เราก็เลยเอ้าก็ถามไปถามมามันเป็นยังไง เขาก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยแบบเนี้ยมาเจอรถแบบว่าโอ้ยรถก็สะอาดคนก็ดีคุยสนุกอะไรแบบเนี้ยครับ ปรากฏว่าก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับสำหรับในมุมของผู้สื่อข่าวอ่าเราก็เลยติดตามว่ารถคันนี้อยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหนยังไงไปไปมากลายเป็นว่าอ๋อพี่เขาจอดอยู่ที่พระประแดงนี่เองโทรไป เช็คอะไรต่างๆ จนสามารถตามมาพบตัวพี่ตี
อืมอืม
นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตีมากๆนะครับที่สำหรับ
ครับ
เอ่ออนุญาตให้ผมนักข่าวตัวน้อยๆคนหนึ่งนะครับ มา สัมภาษณ์นะมามาดูว่าความเป็นอยู่เอ่อความเป็นมาเป็นไปยังไงที่มามาทำตรงนี้เนาะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่ตีเล่ามาเนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหแบบขนลุกนะครับ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยโฟกัสไปเรื่องของคุณงามความดีนะแล้วก็สิ่งต่างๆที่ทำมาเนี่ย
อืม
นึกถึงในหลวงรเก้าเลยว่าท่านเคยพูดเรื่องของขาดทุนคือกำไร นะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันใช่อะนะครับ
อืมอืม
บางอย่าง มันไม่ได้ไม่ได้กลับมาเป็นตัวเงิน แต่เป็นในเรื่องของความสุข และความสุขนี่แหละทำให้เราได้อะไรหลาย ๆ อย่าง ที่สำคัญคือได้วันเนี้ยได้มาเจอกับพี่ตีตัวเป็นๆนะครับก็ต้องขอบคุณพี่มาก
อืม ครับ
ๆสำหรับความดีงามที่พี่ทำมาทั้งทั้งหมดทั้งมวลสิบกว่าปี จนผมมามารู้วันนี้ โอ้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นนานแล้วนะครับแต่ว่าก็ความดีเนี่ยมันมันไม่ได้มีไม่ได้มีไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ล้าหลังไม่ได้หายไปเนาะไม่ได้นานแค่ไหนแต่มันคงอยู่ของมันตลอดเวลา
อืม ใช่ มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ อืม
นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทางบ้านที่ชม ไลฟ์ของพี่ตีหรือว่าชมช่องต่างๆของพี่ตีก็นะเอาไปเป็น แบบอย่างได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีสังคมต้องการคนดีๆ แบบนี้ต้องการพวกเรา มนุษย์ที่ทำ เอ่อสิ่งต่างๆ ที่เป็นคุณงามความดีที่คืนค่าต่างๆเนี่ยให้กับสังคมนะครับสังคมก็จะน่าอยู่ต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับขอบคุณมากน้องปูนานะครับนี่ก็ เอ่อเป็นน้องปูนะครับที่เอ่ออยู่ในรายการนะครับไทยทีวีเอสนะครับ ก็ผมแท็กซี่เทวดานะครับขับมาสิบห้าปีแล้วทุกคนก็รู้จักนะครับก็เป็นรถจิตอาสาที่ช่วยเหลือคนนะครับมานานละแล้วก็วันนี้เราก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ธนบัตรเคลื่อนที่ให้กับ นักท่องเที่ยวและผู้โดยสารที่ขึ้นรถมาได้ นะครับถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอเอาไปเผยแพร่แล้วก็ เราอยากให้รถหลักของเรา ไปทั่วโลกนะครับ แต่การเริ่มต้นก็คือเราต้องช่วยกันนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ จากแท็กซี่เทวดานะครับ ขอบคุณมากนะครับ